คืนนี้ก็เป็นคืนวันพุธที่ สี่ มกราคมนะครับ ก็มาพบกันในช่วงค่ำนะครับของวันนี้ ก็มาต่อกันกับตัวข่าวคราวของ Nintendo ที่ทางปู่นินนั้นก็คงจะใกล้ถึงเวลาที่จะปล่อยเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของพวกเขากันแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่กำลังเพิ่งจะซื้อเครื่องเกม Nintendo Switch ไปเล่นยังไม่ถึงปี หรือบางคนก็ยังไม่ถึง หนึ่ง เดือนเลย จะว่ายังไงล่ะครับ เมื่อทางผมออกมาพูดโหมโรงมากสักขนาดนี้กับเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทาง Nintendo นะครับ ก็อาจจะมีเขวๆหรือเป๋ๆไปบ้างใช่ไหมครับ จะเล่นตัวเกมเก่าๆที่ดองไว้เป็นเข่งนั้นทันหรือไม่ หรือว่าจะเป็นตัวเกมใหม่ๆ ที่จะออกมาให้เล่นกับเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch นั้น จะมีให้เล่นอีกนานเท่าไหร่ เรื่องนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งจะได้เป็นเจ้าของเครื่อง Nintendo Switch เพราะผมก็เชื่อว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งซื้อให้เป็นของขวัญให้กับตัวเองในปีใหม่นี้ หรือจะได้เป็นมรดกตกทอดมาก็ตาม เพราะด้วยตัวทีมนักพัฒนาจากสตูดิโอของพวกเขาที่มีชื่อว่า Nintendo Entertainment Planning Development หรือเรียกกันสั้นๆว่า Nintendo อี พี ดี ที่ยังคงมีเอกลักษณ์รูปแบบของการสร้างตัวเกม ที่ดึงประสิทธิภาพของการทำงานตัวประมวลผล การทำงานออกมาได้ใช้อย่างเต็มที่เช่นเดิมนะครับ กับตัวโปรเซสเซอร์ที่ทุกคนมองว่ามันต่ำและก็กระจอกมากไปแล้วในช่วงเวลานี้ อย่าง NVIDIA Tegra วัน และถ้าหากเพื่อนๆสังเกตในตัวเกมยุคหลังๆของทีมพัฒนาเหล่านี้นะครับ ที่ได้ปล่อยตัวเกมออกมาให้เล่นกัน ก็จะเห็นว่าได้ดึงเทคนิคการแสดงผลทางด้านภาพกราฟิกออกมาได้อย่างน่าทึ่ง ก็อย่างเช่นตัวเกม Splatoon ภาคล่าสุดนะครับ ที่ผมจะเรียกว่าเป็นตัวเกมยิงสีนั้น มีการแสดงพื้นผิวของตัวน้ำหมึก และการแตกกระจายของเหลวชิ้นนี้ออกมาได้อย่างน่าทึ่งนะครับ และสิ่งสำคัญที่ทำให้การเล่นเกมตัวนี้ได้อรรถรสมากกว่าเดิมนั่นก็คือโหมด multiplayer ที่จะเรียกเอาให้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือเล่นกันพร้อมได้หลายๆคน มันทำได้อย่างลื่นไหล และเหมือนมีการล็อก frame rate ไว้ที่ หกสิบ เฟรมเลยทีเดียว แต่ก็จะมีบางเกมที่ทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากเทียบเกมกราฟิกระดับสูงในช่วงแรกๆที่เครื่องเกมตัวนี้ออกมา ใช่ไหมล่ะครับ และตัวเทคโนโลยีในการสร้างและพัฒนาตัวเกมต่างๆ ที่ทาง Nintendo อี พี ดี ได้ใช้ระยะเวลาในการพัฒนากับเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch กับระยะเวลา หก ปีนั้น ก็ได้มีการนำตัวเทคโนโลยี การยกระดับภาพกราฟิก และตัว frame rate ให้สูงขึ้น โดยพลังของทางด้านซอฟต์แวร์ ที่ใช้ของทาง เอ เอ็ม ดี Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution หรือเรียกสั้นๆว่า เอฟ อาร์ เอส เวอร์ชันที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ที่เขาว่ากันว่าได้ถูกนำมาใช้ในการสร้างตัวเกมอย่าง Splatoon ภาคที่ สาม ด้วยเช่นกันนะครับ และเจ้าซอฟต์แวร์คำสั่งตัวนี้เองนะครับ ที่มันเหมือนเป็นตัวช่วยยกระดับของภาพกราฟิกตัวเกมเครื่อง Nintendo Switch ไม่โดนคู่แข่งในตลาดทิ้งห่างมากไปกว่านี้ และเพื่อนๆก็อย่าลืมว่ายังมีอีกจุด นั่นก็คือสายสัมพันธ์อันแข็งแกร่งกับค่ายเกม Third Party ต่างๆ ที่ได้ล้มลุกคลุกคลานกันมาตั้งแต่ยุคเครื่องเล่นเกม Famicom ที่ยังมีตัวเกมเก่าดีๆ อยู่อีกมากมาย พร้อมจะกลับมาทำการรีเมค สร้างตัวภาพกราฟิก ให้เหมาะสมกับตัวประสิทธิภาพของเครื่องเกมอย่าง Nintendo Switch ได้อีกเป็นเข่งเลยนะครับ แต่ถ้าถามตัวผมเองนะครับ ผมก็เชื่อว่าตัวเกมในยุค เก้าสิบ นั้น จะมีตามออกมาให้เล่นอีกมากมาย โดยเฉพาะเกมในฝั่งค่ายญี่ปุ่น ที่ค่อนข้างจะถูกจริตกับเกมเมอร์ในฝั่งประเทศไทยของเราเองนะครับ และมันก็จะทำให้การปิดฉากเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ตัวนี้ คงจะยืดอายุต่อไปได้อีก สอง หรือ สาม ปีได้เลยนะครับ ถึงแม้จะมีเครื่องเล่นเกม Nintendo ตัวใหม่ ออกมาสู่ตลาดแล้วก็ตาม แถมตัวเกมเก่าต่างๆเหล่านี้ ที่นำกลับมาทำใหม่นั้น มันก็ยังสามารถสร้างเป็นจุดขายได้ทั้งสองเครื่องเล่นเกม Generation ให้กับ Nintendo อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็ขอสรุปได้เลยนะครับ ถึงแม้เพื่อนๆจะเพิ่งได้เป็นเจ้าของเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ไม่ถึง หนึ่ง เดือน ก็ยังคงมีตัวเกมให้เล่นอีกมากมายหลายปี ถึงแม้จะมีเครื่องเล่นเกม Generation ตัวใหม่ ออกมาจำหน่ายแล้วก็ตามนะครับ ก็คงอยู่ที่เพื่อนๆเองแล้วล่ะครับ ว่าจะยับยั้งกิเลสได้ไหม ในตอนที่เครื่องเล่นเกม Nintendo ตัวใหม่ออกมาโลดแล่น ทั้งๆที่เครื่องสวิตช์ตัวเดิม มันก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมอยู่ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
斯普拉遁三。